สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟิโบเก้าเก้านะครับวันนี้มาอัปเดตกราฟทองนะครับก็ ก่อนเปิดตลาดวันพรุ่งนี้นะครับก็มาดูทองกันนะครับก็สำหรับทองเนี่ยตาม sell กันมาโดยตลอดนะครับก็คือ sell สวนข่าวสงครามนั่นเองนะครับก็หวังลุ้นนะครับให้มันจบนะครับเราไม่รู้มันจบเมื่อไหร่นะครับสงครามยังบานปลายอยู่แต่ก็ยัง sell อยู่นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยในเรื่องของสงครามนะครับยิ่งมันเกิดนานนะ มันต้องมีในเรื่องของการจบรอบทองบ้างนะครับในการ ตัดเอากำไรนะครับเพื่ออาจจะไปต่อยอดนะครับถ้าเกิดตัดกำไรหรือจบรอบยาวๆอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะมองว่าเป็นการลงเพื่อขึ้นต่อนะครับเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับก็กราฟ day นะครับสำหรับทองเนี่ยผมมองเป็น hidden bear นะครับซึ่ง ทรงกราฟถ้าเกิดไม่เกินสองศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับสามารถ อ่าเป็น hidden bear ได้นะครับก็ราคาก็อาจจะตกลงมาหลุดหนึ่งเก้าเจ็ดแปด หนึ่งเก้าสี่หกนะครับราคาก็จะลงมาแถวแถว โซน neckline เดิมนะครับก็ประมาณหนึ่งแปดหกหกนะครับหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเออหนึ่งแปดหนึ่งแปดนะครับอ่า ก็จะเป็นจุดที่ลงสั้นอ่ะเพื่อขึ้นต่อนะครับในอดีตก็เคยเกิด hidden bear ตรงนี้นะครับซึ่งอ่ะไม่รู้ว่าจุดนี้ไปเกิดสงครามเหมือนปัจจุบันหรือเปล่านะแต่ว่ามองว่านะครับมองว่าทรงกราฟนะครับ อาร์ เอส ไอ ต่างๆที่ยกสูงขึ้นนะครับแล้วก็ ราคานะครับที่ ดูแล้วเกิดทรง hidden bear ได้นะครับก็ มองลงอยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่ง มองจุด sell สำคัญนะครับสองศูนย์หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดแปด หนึ่งเก้าสี่หกนะครับก็จะเป็นราคาที่น่าสนใจถ้าหากหลุดลงมาเราก็ มองว่านะครับสาย เอส แอล นะครับ sell เอส แอล ก็น่าลุ้นนะครับถึงแม้มันจะมีข่าวสงครามอยู่นะครับก็อย่างน้อยก็ยิงแล้ว เอส แอล สั้นๆนะครับส่วนตัวมองว่าอย่างนั้นนะครับ ทีนี้ถ้ามองเป็นกราฟธรรมดานะครับก็จะมองเป็น pattern Head and Shoulder เหมือนเดิมนะครับซึ่งตรงนี้ยังไม่ใช่ไหล่ไหล่นะครับยังไม่ใช่ไหล่ไหล่ขวานะครับก็อาจจะเป็นจุดนี้ก็ได้นะครับนะก็ยังมองยังไม่ชัดเจนมากแต่ตรงนี้เป็น neckline แน่นอนนะครับอยู่เท่ากันเลยนะครับเป็น neckline แน่นอนเท่ากับว่ามันต้องลงมา test จุดที่ก่อนจะขึ้น neckline ไปก็คือจุดนี้เอง หนึ่งเจ็ดห้าสี่อันนี้ในอนาคตต้องรอดูว่าจะลงมาถึงไหมนะครับซึ่งถ้ามองว่าเป็นการลงเพื่อขึ้นต่อยาวกว่านี้อีกนะครับก็ลองมาดูในอดีตนะเนี่ยลงเพื่อขึ้นต่อก็ทำไฮสูงสุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาในระยะยาวผมมองว่าทองยังลงได้ต่อนะครับนะซึ่งยังยังมองตามเทคนิคฟิโบอยู่นะครับส่วนข่าวนะผม ไม่ลุ้นมากเพราะว่าหนึ่งเลยมันเป็นปัจจัยของ สงครามโลกนะครับ สงครามอะไรต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นเองไม่เกี่ยวกับกราฟนะครับ ซึ่งกราฟเนี่ยก็ยังดูไปตามสถิติ sell ตามสถิตินะครับ ซึ่งควรจะมี เอส แอล กันไว้ เพราะว่าสงครามยังเกิดขึ้นได้เสมอ แล้วก็อาจจะมีการแลกเข้าทองมาต่อเงี้ยนะ แต่ก็ยัง sell อยู่ดีนะครับ ก็ยังมองไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ยังอยู่ที่ หนึ่งแปดหกหก หนึ่งแปดหนึ่งแปด เป้ายาวก็หนึ่งแปดเออหนึ่งเจ็ดห้าสี่ นะครับสำหรับทองเนาะ นะครับ ก็จะประมาณนี้โอเคนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ